พามาชมกับ Emoji Riches ครับวันนี้นะฮะ สายอีโมจินะครับนี่ถ้าไม่รู้จักอีโมจิเข้ามาเล่นเกมนี้ได้เลยครับสล็อต ฟีเจอร์นะครับรางวัลเป็นกล่องของขวัญนะนี่นะ3กล่องมาแล้วพร้อมกับซองแดง1ตัวครับ1ตัวครับ เมื่อจบแมตช์ก็รับไปเลยครับ10ฟรีสปินเริ่มไปเลยครับขึ้นหลักร้อยครับตอนนี้ มาแล้วครับกับอีโมจิลูกระเบิดนะครับนี่ ครับซองแดงในสล็อตไว้ตอนนี้ได้ตัวคูณสะสม คูณ2ไปแล้วครับได้สะสมแล้ววันนี้ โอ้โห ขึ้น400แล้ว ลูกระเบิดนะครับนี่นะเป็นสีดำแล้วก็มีดอิโต้มาด้วยนะครับ พร้อมกับวายมาแล้วครับทั้งหมด วายรางวัล1ตัว อ้าวแก้วเบียร์มา4แก้วเลยจังหวะนี้ครับทั้งระเบิดทั้งขี้มาเลยครับพร้อมกับฟีเจอร์กล่องของขวัญ กล่องของขวัญว่าไง มาแล้วครับโอ้โหดอกนี้ทั้งซองทั้งกล่อง ทั้งซองทั้งกล่องของขวัญมาเลยครับโอ้ระเบิดมาเลยครับระเบิด ดำมาอีกแล้วครับระเบิดดำมาแล้วต่อ 44นะ รับซองโตไปต่อเลย โอ้โหขึ้นเลยครับมาพันแตกไปแล้วครับเล่นเพิ่มไป10แล้วนี่นะ2 ฟรีสปินสุดท้ายนะ ระเบิดแตกมาแล้วครับใช่ครับ10ฟรีการเติมมาก็คือ10 บาทไปเลยครับจังหวะนี้ ในฟรีสปินสุดท้ายแล้วว่าไง 1,138 รับรางวัลไปลุ้นกันต่อเลยครับโอ้มา2,000แล้วครับกำไรตอนนี้ มา60 บาทเอาว่าไงครับตอนนี้เข้าอีกหรือเปล่าครับ ลุ้นอีก แถวสุดท้ายครับ กล่องของขวัญมาจริงด้วยฮะโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงเลยครับกับเกมอีโมจิเล็กเกมนี้ ใครสนใจครับเข้าไปเล่นในพีซีครับ10ฟรีสปินครับจากนี้ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ว่าไงซองโอ้โห เด็ก มาเร็วครับโอ้โหดอกนี้มาเร็วครับมาเร็วครับมาอีกแล้ว ของขวัญมาอีกแล้วของ กล่องเลย สองกล่องมาแล้วครับ กับขี้มาโอ้โหดอกนี้คูณ6ไปแล้ว โอ้โหมาอีกแล้วครับซองแดงมาอีกสองซองสามซองเลยครับ แก้วเบียร์ก็มาขี้ก็มาล้นๆเลยครับตอนนี้คูณ10ออกไปแล้วครับ โอ้โห รางวัลมาแบบรัวๆจริงๆ คูณ20กันเข้ามา ดอกนี้24ช่องมา โอ้โห รางวัลต้องเติมมาแล้ว 460 122มาแล้ว24กันขึ้นไปเลยทีเดียวครับ แต่ไม่มีตัวซับให้รางวัลเลย ในจังหวะนี้ครับอย่างนี้ต้องเพิ่มเบรกเล่นเบรกสูงๆสักหน่อยนะฮะ ลองเจอเบรกสูงหน่อยครับเป็นไงฮะนี่เลย สนใจหรือเปล่าครับ มาเล่นเบรกสูงไม่เข้าซะงั้นนะ เข้าสักทีนะครับ เสียวๆนะเบรกสูงอะไรนะโอ้โห เบรกสูง มาเล่นเบรกสูงมาไม่ค่อยเข้าเอาละฮะ วายมาแล้วครับนี่สองซอง เอาขี้มาครับขี้มาเต็มเลยครับโอ้โหเกือบเต็มจอมาอีกแล้วครับสอง มาอีกหนึ่งครับพร้อมกับซองมาสามซองสี่ซองห้าซองมาแล้วครับโอ้กล่องของขวัญมาอีกแล้วครับ คูณแปดกันเข้าไปเลย6,400 บาท สุดปังจริงๆครับกับคูณแปดตอนนี้ครับซองแดงมาแล้ว กับคลี่นะครับ กดคลี่นี่โอ้โหมาดีจริงครับคลี่มาอีกแล้วคลี่มาอีกแล้วครับซองแดงมาสามซองครับจะคลี่มาอีก โอ้โหคูณหกไปเลยครับดอกนี้ 4 5ไปครับ ว่าไงครับจังหวะนี้ เล่นกันไปแล้วครับที่สุดจริงๆครับหมื่นแตกไปแล้วนะครับฝากด้วยแล้วกันนะ Emoji Riches ครับผมในค่าย PG